ที่จังหวัดลำปางค่ะทางมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง นะคะก็ช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยแล้งต่อเนื่องในห้วงหยุดยาวที่ผ่านมาโดยนำรถบรรทุกน้ำแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภคให้กับชุมชนในอำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ร่วมกับเทศบาลเมืองพิชัยนำรถบรรทุกน้ำจากทั้งสองหน่วยงานสนับสนุนน้ำอุปโภคบริโภครวมจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน ลิตรเติมในแท้งและถังกักเก็บน้ำของชุมชนและตามบ้านเรือนของประชาชนบ้านท่าเดือตำบลพิชัยอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้เข้าช่วยเหลือแล้วแต่เนื่องจากปริมาณครัวเรือนที่มีจำนวนถึง สองร้อยสี่สิบ หลังคาเรือนน้ำอุปโภคบริโภคก็เป็นสิ่งสำคัญและเกี่ยวข้องในการดำเนินชีวิตประจำวันก็ต้องมีการช่วยเหลือกันอย่างต่อเนื่องให้เพียงพอต่อความต้องการเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน
พลตรีอโนไทยชัยมงคลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสองนะครับผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่สามสิบสองก็ได้ฝากความห่วงใยและเห็นใจประชาชนที่ต้องประสบกับภาวะภัยแล้งฝนทิ้งช่วงและอุณหภูมิความร้อนที่สูงในจังหวัดลำปางและภาคเหนือและหากสถานการณ์ภัยแล้งยังไม่คลี่คลายทางหน่วยพร้อมเข้าช่วยเหลือทันทีเมื่อมีการประสานและร้องขอซึ่งประชาชนต่างก็รู้สึกขอบคุณที่หน่วยงานทหารเข้ามาช่วยเหลือแม้ว่าจะเป็นในช่วงวันหยุดยาวห้วงเทศกาลก็ตามนะครับ